มาเด้อ เปิดมากินสวัสดีครับ พบกับบูมชวนกินเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้เรามีเมนู ไส้ย่างนะครับผมมาพี่น้อง ก็ มีผักนะสลัดแล้วก็ ต้นหอมนะครับผักชีนะครับแล้วก็พริกนะครับลูกถูกโดดนะครับวันนี้อ่าย่างแบบ หอมๆกลุ่มๆเลยนะครับมาไม่พูดร่ำทำเพลงครับพี่น้อง ใส่กันเลยครับนี่นะฮะ วันนี้ต้องขออภัยนะครับเสียงอาจจะแปลกๆหน่อยวันนี้เป็นหวัดนะครับจมูกตันนะฮะนี่ครับพี่น้อง ไส้ย่างนะครับผมแซ่บๆเลยมะ แล้วก็มีน้ำจิ้มแจ่วนะฮะน้ำจิ้มแจ่วเหมือนเดิมพี่น้องเอ้ยนี่ มาเด้อแซ่บๆนำกันขาดไม่ได้ครับ อืม เออ สวัสดีไปคนที่อยู่ทางบ้านเลยเด้อ ลูกโดดพี่น้อง อือหือ อย่างเผ็ด อือหือ ว้ายรู้เรื่อง มาพี่น้อง จุงกะจุงกะสวัสดี อืม สลัด เป็นภูมิแพ้เนี่ยไม่หาย เกิดมาก็แพ้เลยนะ ไม่แพ้อะไรก็เป็ดแพ้ตัวเองอะภูมิแพ้ มาพี่น้อง อืม อ๋อจะมีไส้ใหญ่ก็ตัดไปนะครับพี่น้องอันนี้ตัดเป็นชิ้นแบบพอดีคำ มาเด้อ ว้า ช้อนก็ไม่ได้ใช้ เอาไปไกลๆ โอ้ อืม หอมอร่อยเลยพี่น้อง ตอนแรกเอาไปต้มก่อนครับ ต้มให้มันสุกต้มก็เกือบชั่วโมงกันเด้ประมาณสี่สิบนาที เพราะว่า ใส่ปกติมันจะเหนียวเนาะต่อให้ย่างผมก็เลย ทั้งต้มเสร็จเรามาย่างต่อ โคตรแซ่บ จะไงนะ เด้งด้วยเด้งด้วยจะไง ได้เมนูอะไรก็ทักกันมาได้เด้อเนาะ โอ้ยังอร่อยเลย นุ่มๆกำลังดีพี่น้องไม่แห้งเกินไป โอ้ เมนูแกมเหล่าได้เนี่ย <laughs> สลัด ออร์แกนิก ผักไร้สารพิษ แซ่บหลายเด้อพี่น้อง มาเด้อ อืม คือทั้งการ อืมลองชิมไปเลย ลายน้ำจิ้มข้นๆ อืม วาย ใหญ่เลย มันมันเนี่ย มันฉ่ำจากไอ้มันจากไส้อ่ะ บางคนเขาไม่กินตรงกลาง กินแต่ไส้อย่างเดียวเลย ฉันกินหมดแล้วแต่มันแห้งมันจะอร่อย ไอ้ตรงกลางสำหรับฉันนะ อืม อืมลืมกินหอม อืม โอ้อร่อยเลย อืม กินหมดแหละ อ่ะตอนใหญ่พี่น้อง ปกติต้องตัดอ่ะลองดูตอนนี้เคี่ยวหมดไหม ว้า สิแล้วก็โปย อือหือ อืม อืม อืมอืม ยังช้ำพี่น้องอ่าพริก อื้อหือ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงด้วยพี่น้องเดี๋ยวฝนก็ตกเดี๋ยวก็ไม่ตก นี่เป็นคนแบบ เป็นแบบพวกโรคประจำตัวเนาะก็ระวังระวังด้วยเด้อหนาวหนาวร้อนร้อนๆฝนตก ไม่สบาย อืม ฉันทำไงก็ไม่หายเป็นหวัดสักที มันแผลบเลยพี่น้อง ทุกคนก็รู้ว่าไส้ย่างมันแซ่บขนาดไหน สองชิ้นไปเลย ต้มเสร็จเรามาย่างแซ่บคูณสองพี่น้อง เนื้อมัน ใส่มันเคี้ยวง่ายว้าว อืม อืม โอ้ กินเท่าไหร่ก็ยังไม่บกเท่าไหร่เลยเนาะ นะพี่น้อง อืม ยั่วๆเลยพี่น้อง ลา ยั่ว ลา ลาพี่น้องดู โอ้ย อืม อืมอืมพริกแดงเลย ขึ้นเลยพี่น้องขึ้นเลย โอ้ยนี่โดนอยู่ตรงนี้เต็มเลย ขนาดที่มันเคี้ยวยาก พี่น้อง ผักผักมือยังกรอบเลยพี่น้องเอ้ย บอกตรงเลย ใส่พริก เนาะ อืม เผ็ดด้วย หอม จมูกไม่ค่อยดีก็ต้องใส่หอมเนี่ย ลาพี่น้อง อืม โอ้ ต่อพี่น้องเอ้ย ไม่ค่อยพูดค่อยคุยเราเด้อถ้าอร่อย อืม ย่างแห้งๆแกเอ้ย ไส้นี่ต้องกินแบบ อันนี้ก็เชิงแบบเริ่มแบบจะเย็นนิดนึงแต่อร่อยนะพี่น้องเพราะว่าเพิ่งย่างเสร็จๆเลยสดๆ โอ้วะ อื้อหือ อ่ะพี่น้อง ชุนแน่นอนจน ต้นหอมอ่ะ พี่น้อง อื้อหือ เออผักสลัด ต่อต่อ ว้าว อ่ะพี่น้องไก่หมดละ อื้อหือ อืมใช่ อื้อหือ อืมหมดเกลี้ยงพี่น้องเอ้ยครับผมฝากไปด้วยเด้อสำหรับเมนูวันนี้นะครับผม ชอบก็กดไลค์ นะครับผมฝากกดแชร์ด้วยนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ไปแล้วนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายจ้า